สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ดูข่าว ดู TikTok ก็มีแต่ข่าวไอ้ ปัญหาชายแดนปราสาทตาเมืองธม ไม่จบสักที ยิ่งดูยิ่งเจ็บใจยิ่งทรมาน ขาขาดไปคนหนึ่งแล้ว บอกว่าจะตอบโต้เขา ก็ไม่เห็นมีอะไรตอบโต้เขาเลย วันนี้เจออีกคลิปหนึ่ง ทหารกัมพูชาฝักมือเรียกนักท่องเที่ยวไทย แบบเย้ยหยันก็ไม่มีอะไร ผมงงจี้เป๋งเลย ทำไมประเทศไทยณตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ทำอะไรไม่ได้เลย สู้ลาวกับไอ้พม่าไม่ได้แล้วอ่ะผมว่าตอนนี้ศักยภาพอ่ะ ไม่รู้รัฐบาลหรือทหารหรือหัวกันหรือยังไง ผมคิดแบบคนโง่ๆเลยนะคิดแบบคนไม่เรียนหนังสือเลยสร้างกำแพงไปเลยกั้นไปเลย มันจะผิดอนุสัญญาอะไร เอ็ม ยู ยู เอ็ม อะไรผมไม่รู้หรอกกั้นกั้นไปเลยกำแพงไม่ให้มันมามันของไทยนี่ อันนี้ให้เขาขึ้นมาบนปราสาทมาเย้ยหยันนักท่องเที่ยวทหารก็ไม่กล้า ให้ทหารเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในปราสาทเขาไม่ให้เข้าปราสาทด้วย โอ้ไม่มีปัญญาทำอะไรเลยขาขาดไปคนหนึ่งแล้ว กั้นกำแพงเลยพี่น้อง ถ้าคิดอุบายอะไรไม่ออกก็เอา ไอ้ด้ามปืนทหารเราอะกระแทกแม่งปราสาทให้มันพังไปแล้วก็กั้นบอกว่าอย่าขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นมาชั่วคราว อ่าอยู่ ช่วงในการทนุบำรุงก่อสร้างอะไรก็ว่าไป เออมีหัวเลยดิ ผมไม่ได้เรียนหนังสือผมยังคิดได้เลยง่ายๆแค่นี้ เออ บอกว่าต่อเติมทนุบำรุงซ่อมแซมอะไรก็ว่าไปกั้นกำแพงเลยไม่ให้ใครขึ้นเลยปิดชั่วคราวไปเลย อันนี้อะไรปล่อยให้เขาเดินขึ้นมาโอ้ผมงงเลยดูแต่ละคลิปไม่ไหวเลย <laughs> ว่าคนไทยหลายๆคนก็เป็นเหมือนผมว่าหมั่นไส้ วันนี้เห็นคลิปโอ้โหกวักมือเรียกเลยกวักมือเรียก นักท่องเที่ยวไทยเหมือนแบบมึงมาดิอะไรเงี้ย กูพร้อมบวกอ่ะทหารไทยก็ได้แต่ห้าม ไม่อยากอะไรให้รุนแรง <laughs> ไม่รุนแรงเลยขาขาดไปคนหนึ่งแล้วบอกจะตอบโต้อะไรเขาไม่เห็นมีอะไรเลย นี่อีกหน่อยเขาก็มาฝังไอ้ตรงตีนปราสาทอะระเบิดอะลงไปก็เหยียบเลยต้องตายดูแล้วอะ เหนื่อยใจยิ่งดูข่าวทุกวันนี้นักวิชาการนักข่าวก็เอาอะไรไปออกข่าวอะไรไม่รู้ ยืดเยื้อน่าเบื่อ ไม่ทำอะไรกันสักที ผมงงเลย โอเคครับพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ก่อน ขับรถอยู่เดี๋ยวอันตรายโอเคสวัสดีครับ